เดี๋ยวผมจะลองแกล้งมันว่า ถ้าเกิดว่าชีวิตผมมีปัญหาแล้วแบบผมทำผู้หญิงท้อง มันจะช่วยผมแล้วบอกให้ผมรับมือยังไงครับผม กูแบบ
จริงไหมเนี่ย
กูเครียดมาแบบเป็นอาทิตย์อะไร
เชี่ยแล้วมึงทำไงเนี่ย
กูก็ไม่รู้ว่ะ
มึงก็ต้องรับผิดชอบด้วยชีวิตคนทั้งคนเลยคือปัญหาเนี้ยมันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
อืม
ไอ้เชี่ยไม่เป็นไรกูเข้าใจเฮีย มันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้
เหี้ยมัน เศร้าจังเลยว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรเว้ย
กูยืมเงินมึงได้ป่าวะ
เชี่ยกูถามจริงมึงเงินแค่เอาไปฝากคันมึงไม่มีเลยเหรอ
เออไม่ไม่มีเลยว่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่นก็ได้เพื่อน เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเกิดชีวิตของเราเนี่ยประสบปัญหาชีวิตจะมีเพื่อนคนไหนที่จริงใจกับเราหรือว่าคนไหนที่ไม่จริงใจกับเราวันนี้ผมจะมาทดสอบเพื่อนของผมคนหนึ่งนะครับนั่นคือหมูหวานของเรานั่นเองครับเมื่อวานน้อยประสบปัญหาชีวิตมากมายเนี่ยมาดูกันว่าหมูหวานจะช่วยหรือว่าจะทิ้งเพื่อนคนนี้ได้ลงคอนะครับผมมาเดี๋ยวเราโทรหาเพื่อนของเราเลยดีกว่านะครับอ่ะผมโทรเลยฮัลโหลครับเพื่อน
ว่าจังไง
อันนี้มึงทำอะไรอยู่วะ
นอนเล่นเฉย
กูแบบเดือดร้อนนิดนึงว่ะเพื่อน
ๆเดือดร้อนอะไรวะแล้วมันร้อนกูอีกอะนี่
ยังกูยังไม่ทันได้เล่าเลยไม่รับฟังหน่อยเหรอ
โอ้โหอ่าได้นะอ่ารับฟังก็ได้มาเลยครับ
โอ้โห เหมือนมึงไม่เต็มใจอ่ะเพื่อน
อ่ะเต็มใจเต็มใจกูกูเพิ่งตื่นไง
อ๋อ
มามามาใจฟังละ
คือ คือเมื่อกี้กูแบบทำงานอยู่ใช่ป่ะแล้วแบบไฟดับเว้ยแล้วแบบแม่งโคตรร้อนนะตอนนี้รักแร้กูเปียกหมดแล้วเพื่อนเนี่ยโคตรร้อนเลย
แล้วมึงโทรมาหากูแทนที่มึงจะไปโทรหาการไฟฟ้า
ก็ไฟมันดับเพื่อนกว่าแม่งจะติดอ่ะเชี่ยกูต้องรอตั้งนานแล้วกูต้องแบบทำงานด้วยเพื่อนกูไปทำงานบ้านมึงได้ป่าวะขอไปนอนด้วยคืนหนึ่งอ่ะ
โอ้ นอนด้วยเลยเหรอ
ไม่ไม่มึงนอนอยู่กับใครวะ
นอนคนเดียว
จริงเปล่า
มีมีเพื่อนคนหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งแต่ว่านอนนอนคนเดียวนอนคนเดียว
อ๋อ อ๋อกูไปนอนด้วยได้ปะ
มึงมากับใคร
มาคนเดียวดีเพื่อน
นั้นไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่มา
ทำไมอ่ะ
ต้องมีสาวมาด้วยสักสองคน
โอ้โห
หยอกหยอก
โอ้โหมันเกินไปโตเกินไปแบบ
หยอกหยอก
ดูรู้เลยว่าเพื่อนคนนี้แบบเป็นแค่เพื่อนเที่ยวนะใช่ไหม
<laughs> เพื่อนอันนั้นมึงไม่ต้องมาแล้ว
ไปได้ไหมเนี่ย
ได้ได้จะมาตอนไหนมาบอกเลยกัน
เดี๋ยวออกไปเลยอีกแป๊บหนึ่งอ่ะคือแบบร้อนจัดเลยเหงื่อกูแตกทั้งตัวเนี่ย
แล้วเป็นไงแล้วมึงกินอะไรอีกเนี่ย
ยังยังไม่ได้กินเลยเพื่อน
ยังไม่ได้กินเหรอแล้วมึงอยากมากินบ้านกูเลยทีเดียวเลยปะล่ะ
เออ ใช่เหรอมึงจะทำให้กูกินเหรอเพื่อน
ใช่มาดิ
เฮ้ยกู
กูทำให้กินฝีมือกู
กูกูอยากกินฝีมือมึงอ่ะ
เออมาเลยมามาลองก่อน
งั้นเดี๋ยวกูขับรถไปหาเลยอ่ะ
มาเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวขับไปเลยเพื่อน
ขับช้าๆขับช้าๆนะครับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เยส นี่เป็นห่วงด้วยโอ้โหเพื่อนผมน่ารักจังเลย
เกิดอุบัติเหตุแล้วผมไม่ไม่ไปหานะครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวกูขับรถก่อนเพื่อน
เออแค่นี้แหละนะ โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคเพื่อนของผมนี่ค่อนข้างประทับใจนะครับมีการทำอาหารให้ด้วยถึงแม้ตอนแรกจะกวนตีนไปหน่อยเถอะ
ต้องมีสาวมาด้วยสักสองคน
มาครับเดี๋ยวเราเดินทางไปหาหมูหวานเลยดีกว่านะครับ let's go
Twenty minutes later.
เปิดหน่อยครับนี่บ้านหมูหวานจริงๆผมมาประมาณได้สักสองรอบแล้วบ้านหมูหวานเฮ้ยใครอ่ะ อ้าว
ดีครั
รักอันนี้เพื่อนหมูหวานนะครับเฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะเพื่อน
บ เฮ้ยออกมาถึงแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
โอ้กำลังทำมาม่าสูตรฉบับไส้กรอกเหี่ยวหวานก็ให้กินอยู่
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
น้ำครับผมเอาไว้กินกับมาม่าหุ้ยตอนนี้ฟองดุบดุยแล้วฟองฟองแล้วฟองฟองแล้วลดรถไฟไปหนึ่งนะครับ
นี่
เอ
มีรถไฟ
๊ นี่ทำมาม่าน้ำนมไส้กรอกชีส
ไหนขี่
ชีสลืมซื้อมา
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีชีสลืมซื้อมาอันนี้ขอยัดไปเลยอันนี้เป็นไงเป็นไงน่ากินปะ
เย้ เฮียเฮ้ยมึงมีฝีมือทำอาหารของเราเนี่ย
โอ้โหช่องกูทำเกี่ยวกับอาหารหลายคลิปแล้วเพื่อน
แล้วนี้มึงเคยทำให้น้องๆเบคอนกินยัง
เออยังอะ
กูคนแรกเลยเหรอวะ
คนแรกเลย
โหเพื่อนผมนี้แบบสุดจัดเลยวะ
ส่วนเรื่องทำอาหาร
ครับผมสุดจัดเลย very good
เป็นเป็นเพื่อนที่ดีไหมล่ะ
มึงเพื่อนที่ดีทำไมมึงน่ารักขนาดนี้วะเพื่อน
กับเพื่อนกับฝูงอะทำได้หมดเวลามึงแบบไปเที่ยวแล้วมึงแบบเมากลับบ้านไม่ได้กูก็เป็นคนรับไปรับมึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ว่าผมประทับใจคุณมากเลยโอ้โหแบบผมมาถึงคุณทำอาหารรอผมอะสุดยอดเลยว่ะ
เอาจริงปะ
เออ
กูทำกินเอง
ก็เชื่อแล้วแล้วผมกลัว
หยอกหยอกหยอกทำของมึงด้วยให้มึงด้วย
เด็ด
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เด็ดเด็ดดูหน่อยอันนี้คือเตรียมมาม่าไว้เลยมึงพักแห้งไว้ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เตรียมไว้อยู่แล้วเดี๋ยวเป็นไงใช่ไหมน่ากินนะแล้วก็ไส้กรอกอีกเบิ่มเบิ่มอ่ะโอ้ยผงชูรสอ่ะน่ากินมาก
กินแล้วหัวร้านป่าวะ
รออะไรอ่ะ <laughs> ไม่เกินปีนึงอ่ะเนี่ยหัวหายหมดหัว
ทำไมมึงหล่ออย่างวะเพื่อน
สู้ Wanoiz ไม่ได้อยู่แล้วครับ
นี่
ไหนแล้วมึงบอกมึงจักรแล้เปียกอะไรของมึง
ร้อนดิเพื่อนเมื่อกี้
มึงใส่เสื้ออะไรมาเนี่ย
เสื้อกูเทปะ
กูไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้ไม่รู้เชี่ยอะไรเลย อ่านี
เย็ดคมจัด
่ ผมดิกผมดิก
ฝีมือหมูหวานนะครับ
เดี๋ยวอืดรีบกินก่อนเลย
ขอเทสหน่อย
รสชาตินมมันเข้าไปในเส้นหมดแล้ว
อ่า
ตอนนี้รับประกันแน่นอนว่าขี้แตก <laughs> โหอืดหมดแล้วอ่ะมึงมาช้าไงโอ้
ขอเทสหน่อยอร่อยป่ะ หืม
เออเหอะนี่ยังไม่ทันได้กินเลยนะแบบยังไม่ทันได้แบบเลียลิ้นเป็นไงอร่อยเหรอ
อร่อย ลองไง
กูผิดสูตรว่ะกูลืมชีสว่ะโทษทีว่ะเพื่อน
ถ้ามีคลิปแบบผมว่าน่าจะอร่อยกว่านี้ นี่ขนาดไม่มียังแบบอร่อยเลยเป็นไงฝีมือตัวเอง
ฝีมือกูอร่อย อร่อย กูให้มึงหมดเลย <laughs> ไม่ใช่ คือกูทำให้มึงกิน
อ๋อ
ก็ให้มึงหมดเลยนี่คือกูอยากลองกินชิมเฉยๆว่า
ซื้อมาอร่อยไหมอร่อยไหนเฮีย
อร่อยแต่ให้มึงหมดเลย
ผมไม่คิดว่าคุณจะมีฝีมือทำอาหารอร่อยขนาดนี้
กูทำไปหลายเมนูมากมาม่าแค่นี้โคตรจิ๊บจอยทำโคตรง่ายเฮ้ยเหงื่อมึงแตกเต็มเลยเป็นไรอ่ะ
ร้อนเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยบ้านกูเปิดแอร์ต้อนรับมึงตั้งแต่ตอนมึงโทรมาแล้วนะมึงยังร้อนอีกเหรอวะ
ใช่เหรอไม่ใช่มึงเปิดอยู่แล้ว
กูไม่ได้ใช้ไฟฟุ่มเฟือยขนาดนั้น
ใช่เหรอ
เออกูเปิด
ค่าไฟมึงเท่าไหร่
เดือนหนึ่งสี่พัน
สี่พันนี้ถือว่าเยอะ
ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าอะแต่ว่าบ้านกูมีอยู่สองคนสองคนก็สี่พันปกติเท่าไหร่อะ
ของกูก็สามสี่พันประมาณสี่พันห้า
ต้องให้คนดูบอกอะ
สี่พันนี้เยอะป่ะครับคุณดู
มึงลองคิดสภาพดูดิสี่พันที่หายไปอะได้คนหนึ่งเลยนะเว้ย
เออ คิดแต่แบบนี้ไงดูดิน่ะคือแบบบ่งบอกถึงแบบความเป็นตัวเองเลยนะครับว่าตัวเองเป็นคนยังไงนะ
คือได้คนหนึ่งนี้หมายถึงว่าเราสามารถเดินทางแบบนั่งเครื่องไปได้ต่างประเทศได้คนหนึ่งเลยนะไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยประมาณห้าพันสี่พันได้คนหนึ่งเลยนะ
อันนี้ จะบ้านเล็กแถ่ เหี้ย
มีมึงคนเดียวอ่ะกูยังพูดไม่จบเลย ไม่ใช่คนอย่างนั้นครับ
คำท้ายครับผมแบบซัดหมดอ่ะ
โอ้ยกินหมด
อร่อยจัดผมกินหมดอ่ะ
เป็นไงกินหมดเกลี้ยงอ่ะ
จริงๆเอาจริงทำขายนะ
จะมีใครมาซื้อหรือเปล่า
ผมอยากซื้อฝีมือเพื่อนผม
อือหือมีมึงคนเดียวซื้อกูร้านกูเจ๊งเลย <laughs> แต่ตอนนี้เหงื่อมึงเต็มเลยเนี่ยไป
ร้อนจริง
กูเปิดอ่างอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อม
ไหนจริงเปล่า
แน่นอนไม่เคยมีใครได้ลงด้วยมึงเป็นคนแรกเลยนะ
ใช่เหรอมึงเคยลงอย่าง
ไม่ <laughs> เคยอ่ะ
มึงซื้อ ไม่เคยเลยเหรอมึงซื้อบ้านมากี่ปีน่ะ
ไม่เคยไม่เคย ซื้อมาสองปีแล้ว
ไม่เคยลงอ่าง
ไม่เคยลงอ่างเลย
แต่มีอ่าง
อืมกูรู้ว่ามึงชอบลงอ่างกูเลยเปิดน้ำรอให้มึงแล้ว
ไหนพากูไปหน่อยเพื่อน
ทางนี้เลยครับเพื่อน
โอ้
โอ้ย
เยส
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เยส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 มีการเปิดน้ำรอด้วย
แน่นอนครับผมเอ้ยจริงๆมีสบู่อยู่นะสบู่ฟองเอาด้วยเปล่า
ใช่เหรอ
เออฟองสบู่อ่ะ
เฮ้ยเอาไปดิเพื่อน
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวกูไปหาสบู่ให้มึงก่อน
<laughs> เยสโอเคโอเค
หาสบู่ให้ก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สวยเพื่อนโหสดชื่นจัดเพื่อนผมต้อนรับดีเกินมีไวน์ให้ดื่มเหรอเพื่อน
มีดีครับ
บอยบอยเอาขอไวน์หน่อยบอย
ได้เลยครับท่าน
เยส
คือน้ำมันอาจจะดูไม่ค่อยสะอาดเพราะว่ามึงลงไปก็นี่มีเดี๋ยวมีสบู่ให้
อ๋อมันของ อาร์ วี นี่ว่า
ใช่แล้วอาวีดอเรีย
เอ้ยนี่มัน bubble ball ของ อาร์ วี เป็นดอเรียนะครับอันนี้เก็บไว้เหรอเพื่อน
ใช่เก็บไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเพื่อน
สาวๆคนไหนอยากเห็นพี่โต้ลงอ่างมั้งครับ
มาลงอ่างกับผมไหมล่ะ
แหมว่ากูเป็นผู้ชายใช่ไหมมึงเลยไม่ลงอ่ะ
เอาถ้าเป็นผู้หญิงกูโดดไปตั้งแต่แรก
<laughs>
อ่านี่กูใส่ไปเลยนะ
มันต้องมีที่ตีฟองอ่ะให้อ่างมาตีฟอง
ใช่มันตีฟองได้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องตีฟองก่อนที่มึงจะลงอ่าง
ใช่
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ทันแล้วไปแล้วเนี่ยมันเปิดเครื่องได้เปิดประตูเปิดนู้นอ่า
เอา โอ้เยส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 
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เยส feel ได้จัดเลยว่ะดูครับมีไวน์ด้วยหืม
โอ้ยถ้ากองมึงล่วงน้ำมานี่สยองอ่ะ
หืมสดชื่นอ่ะไวน์บ้านมึงอร่อยยังวะ
แน่นอนครับผมอันนี้ไวน์ซื้อมาจากปารีสเลยนะครับ
ฮะ ปารีส
ปารีส เป็นไวน์ที่อ่าหมักสะสมไว้ประมาณสามร้อยกว่าปี
<laughs>
ไอ้เหี้ยเป็นอะไร
โม้ย ขวดเท่าไหร่อะ
สองร้อย
สองร้อย
เดี๋ยวโอ้ยดกหมดเลยอ่ะ
เติมไม่ได้เลยเพื่อน
จัดไปครับหัวหน้า ครับผม
เมื่อกี้นี่มันอะไรอะ
อันนี้ไวน์ซื้อมาจากปารีสเลยนะครับไวน์จากปารีสครับ
ฮะ โห สุดยอดว่ะน้อง
เป็นไงอันนี้คือไวน์ปกตินี่กินเพื่อสุขภาพนะ
ครับผม
นี่โคตรของโคตรสุขภาพ อุ้ยฟองมาเต็มเลยอ่ะดูดิอุ้ยเป็นไง
ผม ไหนทูหลังให้พี่หน่อยน้อง
เฮ้ย อุ้ยพี่วาครับพี่วาใส่สร้อยทองด้วยเหรอครับ
โอ้ยสบายว่ะ ไม่ใช่สัตว์ <laughs> เพื่อนผมดูแลจริงๆเลยนะแบบเข้ามาแบบ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยโต้ไอ้เหี้ยกูไม่ทราบผมมาไอ้ฝ่ายเอ้ย
เอาแล้วไหนบอกว่าน้ำบ้านมึงไม่ไหลบอกสระผมมา
ไม่ใช่สามาเมื่อวานนี้เพื่อน
มึงก็สระใหม่วันนี้ดิมึงจะไม่สระใหม่แล้วมั้ง
อ่าโอเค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 เรามาเล่นเกมมันดีกว่าเพื่อน
เกมอะไร
ถามมาต่อไป
ได้
เดี๋ยวผมจะถามก่อนคุณเตรียมคำถามไว้เลยนะ
ได้ได้
อ่ะสมมุตินะครับคุณเป็นทหารเรือคุณเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดเกาะแล้วก่อนนั้นอ่ะมีเด็กหนึ่งคนแล้วก็คนชราหนึ่งคนแต่ว่าพากลับมาได้แค่คนเดียวคือที่นั่งเรือมีมีแค่สองที่
เออ ไม่ใช่สองคนสองที่
คุณจะพาใครกลับ
เอาลุง
ทำไมอ่ะ
เพราะลุงมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตต่อไป
มึงตอบได้โง่มาก
เอาทำไมอ่ะ
มึงตอบผิดไปเพื่อน
ตอบผิดยังไงวะ
คือมึงต้องเลือกเด็กกลับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าลุงอ่ะเขาใช้ชีวิตมามากแล้วเว้ยแล้วเขาแบบใกล้จะเสียแล้วแต่เด็กอ่ะคือเขาแบบเหลือให้ให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตอีกเยอะเลย
เออ เออ
เออนั่นแหละคำตอบ
เอาแล้วนี่เอาคำถามมึงไม่ใช่แบบเอาเขาไปแบบเกาะล้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
เออก่อนล้างกลับได้แค่คนเดียวมึงงงอะไรเนี่ย
อ๋อกูนึกว่าเอาใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะไปเกาะล้าง
ไม่ใช่เขาติดเกาะล้างอยู่แล้ว
ตากูถามนะ
ครับผม
มีผู้หญิงถึงสองคน
ครับ
ตกน้ำทั้งคู่แต่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะคือแม่มึง
อ่าตรงนั้นกู โอ้โห
อีกคนหนึ่งคือพี่สาวมึง
อ่า
เออมึงจะเลือกใคร
พี่สาวแท้ๆ
ไอ้พี่สาวแท้
ไอ้เชี่ยยากนะเนี่ย
ใช่ยาก
กูก็เลือกแม่
เลือกแม่เหรอ
เออ
แล้วมึงไม่ช่วยทั้งคู่เลยอ่ะ
เอ้ากูนึกว่าแบบช่วยได้แค่คนใดคนหนึ่ง
อืมช่วยทั้งคู่เลย
ใช่ทั้งคู่ก็ช่วยทั้งคู่ดิ
เอาก็แต่มึงเลือกเลือกแม่ไปแล้วอ่ะ
กูนึกว่าแค่คนเดียวไอ้เหี้ย
ถ้าอย่างนี้พี่สาวมันก็ตายแล้วดิ
ฮะคนเหี้ยเลยสัสกูนึกว่าช่วยได้แค่คนเดียว
เอาแต่ไม่เป็นไรเพื่อนพี่สาวมึงตายแล้ว
กวนตีนขมับ
แม่งมึงช่วยแต่แม่
กูก็ช่วยพี่สาวด้วย
เอาถ้างั้นแม่มึงตายดิถ้างั้น
ก็ช่วยทั้งแม่ทั้งพี่สาวไง
อุ้ยถ้างั้นมึงตายแล้วเนี่ย
เออกูยอมตายไป
โอ้ยเป็นไงอ่างบ้านกู
โอ้โคตรชิวเลยว่ะเพื่อน
แต่เอาตังค์มาด้วยให้ค่าลงอ่างสามพัน
โอ้แพงกว่าโรงแรมอีกแล้วไอ้เหี้ยคำถามต่อไปถาสมมติว่ามึงขับมอเตอร์ไซค์แล้วแบบมีสาวแบบซ้อนมึงอยู่
อื้ม เออ
แล้วแบบเขากอดมึงอย่างงี้ฮะแล้วเขาเคลียร์หัวนมเนี่ยแล้วเขาก็ถามมึงว่าฟินไหมจ้าที่รักฟินไหมจ้าที่รักมึงชอบไหม
ถ้าน่ารักก็ชอบ ไม่ได้ไอ้เหี้ยใครวะแม่งจะมาเขี่ยวนมเราเล่นเขาไม่มีสิทธิ์มาเขี่ยวเรา กูถีบลงจากรถอะ
นี่ตอบแบบนากองจัดคำถามคุณนากอง้
โอ ถ้าเป็นมึงนะน้อง น้องเขียนแรงๆกว่านี้นะน้อง
ทุกคนครับผมจะบอกให้ครับไอ้ที่มันพูดอะเพราะมันรู้ว่ามันถ่ายคลิปอยู่แต่เกิดว่ามันอยู่หลังกล้องอะโอ้ยว้าวเลยโอ้กูแบบไอ้
ไม่ ไม่มี
กูถกไอ้เขี่ยเลยเพื่อนอย่างเงี้ยมึงตกมึงตอบอย่างนี้เลยกูรู้
ไอ้นั่นคือคำพูดของมึงหมดเลย
ของมึงครับอาตามมึงถาม
เขาถามเหรอ
เออ
อ่าถามที่มันไม่เกี่ยวกับเกมเมอร์นะ
อ่า
ถามเกี่ยวกับชีวิตของมึงที่ผ่านมา
อะไร
มันมีให้เลือกอยู่สามอย่างเรื่องสามข้อ
ครับ
อ่าข้อที่หนึ่งคือไปเข้าแล้วจบ
เข้าแล้วจบอ่ะ
อ่าเข้าแล้วจบข้อที่สอง
อันนี้มึงหมายถึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวมึงจะเข้าใจเอง
อ่า
ข้อที่หนึ่งไปแล้วจบเลย
อันนี้คือไปไหน
ไม่บอก
อ่าโอเค
ข้อที่สองไปเฉยๆสังสรรค์เมาแต่ไม่ได้จบข้อที่สามไปเราอะจบแต่เราไม่ได้อะไรเขาเขาอะไอ้นั่นเรา
เราจบจบเพี้ยเลยอ่ะ
จบจบอะจบจบ
<laughs>
มึงเลือกอะไรสามข้อ
สังสรรค์
สังสรรค์เหรอ
ข้อสอง
ข้อสอง
สังสรรค์แล้วก็ไม่จบไง
ใช่เหรอ
เออ
แบบติ๊งนั่งดิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่เหรอวะ
ใช่ ใช่คำถามแค่นั้น
เออคำถามแค่นี้เลยกูอยากกูอยากรู้เฉยๆว่ามึงชอบแบบไหน
<laughs> คนโง่ ชอบข้อสองถ้าแบบจริงๆ
ใช่เหรอปกติผู้ชายนี่ไปแล้วจบนะ
อืม กูกูแค่มองว่าเรื่องพวกนี้แบบมันต้องมาจากความรู้สึกจริงๆเว้ยเพื่อน
อ๋อ ก็คือเราไม่สามารถไปจบมั่วได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าจบมั่วได้
ไม่จบ
โอ้มึงหน้ากล้องกับหลังกล้องคนละคนกันเลย
อะไรผมคนเดียวกันครับคือกูใช่ป่ะ
อืม
อันนี้คือแบบระบายอันนี้จริงจังไม่อันนี้คือแบบไม่กวนตีนนะคือตอนกูไปออกคลิปช่องพี่ไปใช่ป่ะกูจะเป็นคนที่แบบเล่นเกมในช่องเขาเก่ง
เออ เออ
แล้วกูมักจะแบบจะได้เป็นแชมป์เสมอ
อืม
แล้วแบบซึ่งการที่กูได้แชมป์อะคือแบบมาจากฝีมือของกูจริงๆด้วยแบบความสามารถของกูแล้วกูก็เล่นได้จนได้แชมป์แต่แบบพวกคอมเมนต์อะมันชอบมาเมนว่าแบบแม่งพี่ไปแบบเซตให้ลูกรักชนะเซตให้ให้
อืมอืม
Wanoiz ชนะอะไรเงี้ยแบบกูอ่านแล้วแบบทำไมไม่คิดว่าแบบกูสามารถแบบชนะด้วยตัวของกูเองบ้างอะไรเงี้ยแบบ
เออ
อ่านั่นแหละเพื่อนพลอย
ถ้ามึงทำด้วยฝีมือของตัวเองอยู่แล้วใช่ป่ะมึงก็อย่าไปสนใจพวกคอมเมนต์อย่างนั้นดิใช่ป่ะล่ะ
ใช่ เขาไม่เชื่อไงว่ากูแบบทำได้ด้วยตัวเองอะไร
มึงก็ต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆพิสูจน์ไปเรื่อยๆจนให้เขาอ่ะ
กูได้แชมป์เจ็ดแปดคลิปเลยไอ้เฮียพิสูจน์ไม่รู้พิสูจน์ยังไงละ
นั่นแหละมึงก็ต้องพิอุ้ยไอ้สัสเชี่ยเปียกเลย
โทษโทษเพื่อนลื่นลื่น
มึงก็ต้องพิสูจน์อีกเว้ยมันไม่ได้พิสูจน์ภายในระยะสั้นๆได้
อ่า
บางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลาเว้ยเพื่อนมันต้องการเวลา
อ่า อ่า
เหมือนการที่มึงอ่ะจะจีบสาวแต่มึงจีบไม่ติดเพราะมันต้องใช้เวลา
อ่า
ซึ่งระหว่างทางอ่ะมึงก็แวะแวะได้
พูดเชี่ยอะไรสัสพูดไม่รู้เรื่องมึงพูดซะเยอะเลยไอ้เชี่ย
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
พอไปสัสไปล้างตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยเลยมาบ้านกูอาบน้ำแป๊บเดียว
ไปไปไปมึงเดินไปเลยไป เพื่อนๆครับมันเข้าบ้านมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองแกล้งมันว่าถ้าเกิดว่าชีวิตผมมีปัญหาแล้วแบบผมทำผู้หญิงท้องมันจะช่วยผมแล้วบอกให้ผมรับมือยังไงครับผมผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะให้คำปรึกษาผมได้ดีไหมเดี๋ยวผมจะแกล้งทำมันปิดคลิปแล้วเอากล้องไปซ่อนนะครับจะได้แบบเห็น react จริงๆนะบอกเลยว่าได้มันแน่แต่ตอนจะไปล้างตัวก่อน <laughs> ผมล้างตัวเสร็จแล้วครับเพื่อน
เอ้ยตัวหอมมันเลย
นี่ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากเติมเกมนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำครับผมเว็บ Richman Shop
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เป็นไงดีไหมเพื่อนสุดยอดไหม
โหเว็บเนี้ยกูเติมบ่อย
Yes
so good อะครับ
very good
โอ้ very good
มาปิดคลิปเลยเพื่อน
เฮ้ยปิดไวจังอะเพื่อน
คลิปก็มีแค่นี้แหละแบบใช้ชีวิตบ้านเพื่อนหนึ่งวันไง
โอ้โหไวเกินอะมาปุ๊บกินมาม่ากูลงอ่างใช้อ่างกูอีก
แต่ผมให้คะแนนคุณเป็นเพื่อนที่ดีแบบเก้าเต็มสิบเลย support ผมดีมากแบบมาถึงแบบทำมาม่าให้กินเปิดน้ำรออีกผมประทับใจมากอันนี้ถือว่าซึ้งใจครับผม
เป็นไงอะ ไม่มีนะเพื่อนอย่างเงี้ยทีหลังก็อย่าลืมพากูไปเลี้ยงด้วย
ได้ได้เสมอ
ไป ไปเลี้ยงอ่างนะ
อ่างแบบนี้
อ่างแบบนู้นอะ
เมื่อมึงผ่าเข้าเรื่องนี้ได้ตลอดอย่างไรไอ้โตโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับพวกผมด้วยครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
จบแล้วเพื่อน
เออ จบแล้วเหรอ
เออจบแล้ว
เออปวดเยี่ยวไปเข้าน้ำก่อนนะ
มันเข้าน้ำอยู่ครับผมเอากล้องมาซ่อนนะเดี๋ยวผมจะลองใจมัน
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
<laughs> เป็นไรวะเพื่อน
เอาคนอารมณ์ดีอ่ะน้องปวดหัวจัด
ทำไมทำงานเหนื่อยวะ
เอองานเยอะดีน้อง
เย็ดงานเยอะจัด
จริง
กูมีอะไรปรึกษามึงหน่อยวะเพื่อน
อะไร วะ มึงขำเชี่ย
<laughs> มึงดูไม่จริงจังเลยไอ้เหี้ย แบบอันนี้ซีเรียสเลย
เอา ไอ้เหี้ยเหรออ่า
ซีเรียสจริง
อะไรอะไรอ่ะเล่ามาเชี่ยมาบ้านกูแล้วไม่มีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
<laughs> อะอะไรเยอะแยะกูเดือดร้อนไง
อะไรทำข้าวกูหน่อยเดด้านหลังอะ
ได้ได้
หิวอ่ะ
ได้ได้
ฝากด้วยนะ
ได้ได้
สั่งเขาทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วมีอะไรตังตังหมด
กูไม่ใช่ไม่ใช่เว้ย
เรื่องอะไรมึงมีปัญหาอะไรอีกเนี่ย
มึงห้ามเล่าให้ใครฟังนะเว้ย
ได้ได้เล่ามาเลย
กูกูทำผู้หญิงท้องว่ะ
เฮ้ย เชี่ยไปเฮียแล้วไม่ใช่หรอก
จริง
โกหกมึงเอาเรื่องผู้หญิงมาโกหก
ไอ้เหี้ยกูพูดจริงกูแบบ
จริงไหมเนี่ย
กูเครียดมาแบบเป็นอาทิตย์อะไร
เชี่ยแล้วมึงทำไงเนี่ย
กูกูไม่รู้ว่ะมึงมึงคิดว่ากูต้องทำไงดีวะ
มึงก็ต้องรับผิดชอบด้วยชีวิตคนทั้งคนเลยแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครกูรู้จักหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มึงไม่รู้จักเพื่อนคือมึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูแบบก็โสดมานานแล้วแต่กูแบบคบกูคบคนเนี้ยกูก็ไม่ได้บอกใครไงกูก็คบกันเงียบๆเออ้
โอ เขาเงียบแล้วมึงไปเผลอทำเขาท้อง
เออ
เอ้ากูก็ต้องรับผิดชอบมึงก็ดูแลเขาเหมือนที่ผ่านมาดิมึงแอบคบอยู่ใช่ปะล่ะ
เออ
หลังจากนี้มึงก็ต้องดูแลเขาดีๆ
ไม่คือกูไม่รู้แบบบอกพ่อบอกแม่ไงเพื่อน
แต่คือมึงเครียดไม่กล้าบอกพ่อแม่
เออ
พ่อแม่เขาไม่ว่าอะไรมึงหรอก
หรอ
เออ
กูเพิ่งยี่สิบห้าเองเว้ยเพื่อนกูรู้สึกแบบยังไม่พร้อมอะไรเลย
ยี่สิบห้าอยากกูมีเรื่องอะไรให้เล่าให้ฟัง
เออ
พ่อแม่กูมีมีพี่กูตั้งแต่อายุยี่สิบสองยี่สิบสาม
เชี่ยพ่อมึงแม่งไวจังวะเพื่อน
คนสมัยก่อน
อ๋อ
อายุยี่สิบห้าแล้วสบายถ้ามึงดูแลตัวเองได้แล้ว มึงก็ต้องดูแลเขาให้ได้ด้วย
อืม อืม
หลังจากนี้มึงก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
อืม
คือปัญหาเนี้ยมันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
อืม
สุดท้ายแล้วถ้าปัญหามันมีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องรับผิดชอบ
อืมวันนั้นแบบกูเมาแล้วกูก็พลาดโคตรเซ็งไง
คือถ้าต่อไปอ่ะถ้ามึงมีปัญหาหรือมีอะไรที่ไม่สบายใจทักหากูได้เสมอกูพร้อม support มึง
หนักกูว่าตอนนี้กูมีแล้วว่ะกูยืมเงินมึงได้ป่าวะ
เชี่ยเงินมึงหายไปไหนหมดก่อนสองสามปีมึงทำงานโคตรเยอะเลยบาร์โฮสมึงก็ทำมามึงเอาเงินไปไหนหมด
กูเที่ยวเยอะเพื่อนกูเที่ยวจนแบบออกทุกวันแล้วแบบกูใช้เงินจนหมดเลยแบบทำงานมาเท่าไหร่กูก็ใช้เที่ยวใช้จนหมดไม่ไม่เหลือเงินเลยว่ะเพื่อนเด็กเกิดมากูแม่งก็ไม่รู้จะรับผิดชอบไหวหรือเปล่ากูเครียดตรงนี้แหละเพื่อน
กูถามจริงมึงเงินแค่เอาไปฝากครรภ์มึงไม่มีเลยเหรอ
เออไม่ไม่มีเลยว่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่นก็ได้เพื่อน
โอ้สบายสามหมื่นกูมีเงินเก็บอยู่เดี๋ยวโอนให้เลยเอาจะเอาตอนนี้ไปละ
เนี่ยเออเดี๋ยวกูส่งเลขบัญชีให้เพื่อน
เชี่ย
เชี่ยสุดยอดว่ะเงินโต
โอ้ยไม่เป็นไรโอ้แค่สามหมื่นเองได้มาเดี๋ยวกูโอนให้เลยด้วยกันมึงรอวันที่มึงพร้อมแล้วมึงค่อยโอนคืนกูมาก็ได้
เชี่ย
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นเลยเพื่อน
สามหมื่นอืมโอนไปละถ้าสมมติฝากครรภ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกูจะขอไปเยี่ยมด้วย
เออ
คือ
เครียดว่ะ
รอวันที่มึงพร้อมหรือว่ารอวันที่มึงโอเคมีเงินที่จะคืนตอนนั้นเดี๋ยวมึงค่อยคืนก็ได้กูจะไม่ทวงมึงสักครั้งหนึ่งเลยเชี่ยไม่เป็นไรกูเข้าใจเฮีย มันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้
เยี่ยมัน กูเศร้าจังเลยว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรเว้ยนิดเดียวเองต่อไปก็ใช้ชีวิตที่ดีมันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไปอืมกูโอนไปแล้วเด้อเมื่อกี้เห็นแล้วนะ
เออเข้าแล้วเว้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
ต่อไปก็อย่ามีพลาดกันอีก
เชี่ยบ้านกูไฟติดแล้วนี่ว่ะเพื่อน
เอาไอ้เชี่ยนี่แม่งได้ตังค์แล้วไปเลย
เดี๋ยวกูเอากล้องกลับก่อนนะ
เอาแล้วไอ้เชี่ยอะไรมึงเนี่ย
ฮะ อะไร เดี๋ยวกูกลับก่อนเพื่อน
มึงได้ตังค์แล้วมึงชิ่งกูเลยเหรอ
ชิงเฮียอะไรกูไม่ชิง
ไม่ได้ชิ่งเหี้ยมึงถือกล้องกลับไปเลยน่ะ
กูไม่ต้องนอนบ้านมึงแล้ววันนี้กูกลับแล้ว
คือมึงมีตังค์แล้วมึงไปเลย มึงต้องเป็นคนยังไงวะ
กูไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวกลับเว้ยขอบคุณมากกูรักมึงเว้ยกูสัญญาว่ากูจะตั้งใจทำงานเพื่ออนาคตของกูเดี๋ยวกูกลับไปแบบทำงานทำสคริปต์ YouTube ก่อนไฟกูมาแล้วไงเพื่อนไฟแม่งมาปุ๊บกูต้องแบบทำคลิป YouTube คลิปต่อไปต่อแล้ว
แล้วสรุปมึงทำคนท้องไหมเนี่ย
ทำท้องไงทำท้องจริงอันนั้นเรื่องจริงแต่ว่าแบบพอไฟมากูก็ไปทำงานอะไรไงเพื่อน
อ๋อ
เจอกันไป
ไม่ใช่ว่ามึงบิดกูนะ
บิดเหี้ยอะไรกูไม่บิดเว้ย ไปแล้วเว้ยเจอกันเว้ย ไอ้เหี้ย คนรั่วมันโอนมาให้ผมจริงนะเว้ย เนี่ย คือมันโอนมาให้ผมจริงเว้ยผมบิดแม่งเลยแล้วผมขับรถออกไปเลย <laughs> คุณดูว่ามันงงวะโคตรเลวอะแต่จริงๆมันมันเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะผมให้แบบว่าสิบน้ำสิบเลยเออแบบทั้งปรึกษาผมบอกบนหิวก็แบบทำมาม่าให้ผมแค่บอกบ่นว่าแบบผมรักแร้เปียกอะมันก็เปิดน้ำรอจริงอะผมเห็นมันติดตลกใช่ป่ะแล้วแบบพอแบบเป็นเรื่องซีเรียสอะคำพูดคำจามันดีอยู่นะเออแบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้ดีได้แต่ตอนนี้เงินสามหมื่นกูบิดครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับผมแล้วก็ช่องหมูหวานนะครับก็ไปกดติดตามมันเนี่ยนะเพราะผมบิดเงินไปแล้วสามหมื่นก็ไปช่วยมันหน่อยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายสามหมื่นหวานเจี๊ยบ